สวัสดีครับบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผม
สวัสดีค่ะก๋วยเตี๋ยวสาวบ้านนาจ้า
นะฮะก่อนนอนคืนนี้นะครับนะฮะเบียร์ก็อยากจะมาแสดงความยินดีนะครับผมกับพี่หนูนานะครับพี่สนีน่าหนูนานะครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึง หนึ่งแสน subscribe แล้วนะครับผมนะฮะโอ้โห
ว้า ว
นะครับเบียร์ก็
ดีใจด้วยค่ะ
ลุ้นมาตั้งแต่ไปอ่ากกอกเลยนะตั้งแต่วันนั้นลุ้นอีกนิดเดียวลุ้นลุ้นนะฮะก็
กกอก
จนมาถึงวันนี้นะครับก็ประมาณใช้เวลาประมาณสองเดือน เนาะ
อื
ก็วันนี้ก็เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ด้วย
ม ขึ้นบ้านใหม่เป็นวันดี
แล้วก็ลงเสาเอกเสาโทด้วยนะครับแล้วก็ ยอด subscribe ก็ถึงหนึ่งแสน sub
ๆว้า
โอ้โหมัน
วมันเป็นอะไรที่พิเศษมากเนาะ
มันคืออะไรที่แบบว่ามันคือของขวัญ มันคือกำลังใจ ที่อ่าพี่พี เอฟ ซี เพื่อนมอบให้ นะครับก็ ดีใจด้วยนะครับพี่นุนาเด้อนะครับเบียร์ก็ดีใจนะนะฮะก็
ดีใจด้วย
นะก็ทำมานานเนาะนะครับทุกคนนะก่อน กว่าจะมาถึงหนึ่งแสน sub นี้เบียร์เชื่อว่านะครับอ่า พี่นุนาก็คงจะ ผ่านเรื่องราวนะครับผม หลายๆอย่างมานะครับทั้งดาดุงดราม่า เราต้องเข้มแข็งด้วยต้อง หนักแน่นด้วย ถ้าเราอ่อนไหวไปตาม YouTube นี่ท้อไม่ทำก็มี นะครับผมส่วนของเบียร์ก็โอ้โห กว่าจะมาถึง หนึ่งแสน sub นี่ก็ ยากลำบากนะครับ
นานมากเนาะ
เบียร์จำได้ว่าตอนนั้นเบียร์ โควิดนะตอนนั้นเบียร์ยังห้าหมื่น ห้าหมื่น subscribe นะครับแล้วก็ อ่ากลับมาอยู่บ้าน นะฮะกลับมาอยู่บ้านตอนโควิดนะครับออกจากพี่แตนมามาอยู่บ้านก็ประมาณห้าหมื่น sub ก็มาเริ่มต้นขายไก่ทอด ทีนี้ก็มี เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาดูเข้ามาเมตตาก็ ขึ้นมาเป็นหนึ่งแสน sub ตอนนี้ก็แสนห้านะครับโอ้เบียร์ก็
อืม
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่
ที่เมตตาเนาะ
ที่เมตตานะครับนะฮะก็เอา ของเบียร์เอาไว้ก่อนแต่ว่าของพี่นุนาเบียร์ก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยนะครับนะฮะที่เห็นความฝันนะครับของพี่สาวอีกคนนึงนะครับเป็นจริง นะครับก็ดีใจด้วยแล้วก็ ขอให้พี่นุนานะครับวันนี้ก็แบบ ไม่ได้คุยกันอย่างเป็นทางการเลยเพราะว่า พี่นุนาเพื่อนก็รับแขกเนาะนะครับรับแขกดูแลแขกหลายๆคนนะครับ
เพราะว่าแขกแขกก็เยอะเนาะ
อืม
ก็ต้อง entertain ดูแลทุกคน
แล้วก็มีเสียงดงเสียงเพลงด้วยเบียร์ก็ต้องดูแลเครื่องเสียงแล้วก็ต้องเปิดเพลงต้องอะไรหลายๆอย่างก็เลยแบบ เวลามันก็แบบไม่ตรงกันแล้วก็ต้องรีบ ขนของ กลับมาบ้านพี่นัทแล้วก็ต้องรีบเดินทางมา พักผ่อนด้วยมาส่งก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับผมก็เลย
ส่งก๋วยเตี๋ยว
มันมีเวลาแบบได้คุยกันเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับ ก็เอ้าขออวยพรผ่าน คลิปนี้เลยแล้วกันเนาะนะครับนะฮะในเนื่องด้วย วันขึ้นบ้านใหม่นะครับเบียร์ก็ขอให้นะครับ พี่หนูนานะครับมีความสุขมากๆนะครับอยู่เย็นเป็นสุข นะฮะอยู่บ้านนี้ก็ขอให้รวยๆทำธุรกิจอะไรก็ขอให้รวยๆยอดวิวคนดูเยอะๆมีคนเมตตาเยอะๆแล้วก็ มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเยอะๆเลยนะครับ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับอยู่แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะครับก็ อยู่แล้วร่างกายแข็งแรงอยู่นานๆนะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับนะฮะที่เห็นความฝันของ พี่หนูนาเป็นจริง นะครับผมนะฮะวันนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วทุกคนนะฮะก็บิวก็จะนอนแล้วแหละทุกคน อาบน้ำเรียบร้อยตื่น
น้ำเรียบร้อย
รู้สึกว่าตื่นอาบน้ำแต่ว่าปวด วันนี้
ไม่ทายา
วันนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้ entertain เท่าไหร่เพราะว่าปวด
ป่วยเด้
ปวด ปวดปวดคอ ปวดคอเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่รู้สึกว่าเบียร์ไปยกของยกตู้ลำโพงแล้วน้องยกเราไปเฮ็ดแบบนี้นะแบบไปไปงึกคอมันแบบ
สมน้ำหน้าเจ้า
แล้วแบบก็เลยแบบ โดน ปวดเมื่อคืนเมื่อคืนแล้วมันเหมือนคอตกหมอน นี่เดี๋ยวเราทายาให้นะครับ ตักยายัง
ทายา
ไม่ยายังมาทานนะครับ
ยานวด
เออใครเนี่ย เออเออเริ่มดีขึ้นละ
ตรงนี้บ่
อืมอืม
โอ้ยมันยาวิเศษเจ้า ตลอดเลย
อืม เอาเอาทาทา
ไว้สมีก่อน
อืม
แต่ขออย่างเดียวเด้อขี้หรือยัง
ดีแล้ว
โอเคผ่าน
ทามึงไง มันมันหันข้าง
โอ้แสดงว่าเจ้าเอ็นคอเคล็ดนี่
หมอหันหันข้างบ่ได้หันข้างแบบมันดีแบบ
เจ้าอย่าหาเฮ็ดเจ้าน้อยเจ้าเรา ตายกองดอง
หันข้างแล้วเจ็บเจ็บเจ็บเลยเลยนะครับ อืม โอ้คือแสบเลยติว แสบไหม โอ้ฮ้อนบักคักเลย
บ่มีแนวเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาแนวมาพาเถอะ
มันแม่นมันแบบมันมันมัน อักเสบบ่แบบ
แม่นแม่น
แบบมันเป็นแผลอะนะ
มันเออมันเคล็ด
รู้ว่าคอเป็นมันลอกติวเท่านี้นะ
เออคอเจ้าลอกตรงนี้
โอ้ย
มันแสบ
แสบบักคักเลย
แสบมันคอเจ้าลอก จะไปหาทาครีมใส่คออีกเด้อ ทาแต่หน้าก็พอเด้อหาเฮ็ดไปแล้วที่แสดง
อืม แสบแบบฮ้อนเอาไว้ในเลยไหม โอ้ย
ยุงยุงยุง ยุงกับยุง จัดการเพิ่นเด้อเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอา เริ่มดีแล้ว
อืม
โอเคแสบไหม
โต๊ะที่หมูดมหลายบาท
นะครับ ก็มาวันนี้ก็น่าจะนอนเร็วนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เบียร์ก็มีภารกิจอีกนะครับ ก็ อ่ากลับกกอกเหมือนเดิมนะฮะ ก็ไปรับพี่นัทพี่เพชร แล้วก็ไปซื้อ
ของ
นะฮะ อุปกรณ์ไปซื้อวัตถุดิบนะฮะ มาเตรียมเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด แล้วก็เตรียมทำทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วย ก็จะมีโอ้ยมากมายนะครับ มากมายหลายอย่าง วันนี้ก็มีข่าวดีด้วยนะทุกคน ผ่านพี่ต้นอ้อนะครับนะ พี่ต้นอ้อก็โทรมาหาเบียร์บอกว่ามี เอฟ ซี จะเหมานะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกหนึ่งร้อยชาม
ว้า
นะฮะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยชามนะฮะ
ว
เมื่อกี้เมื่อเมื่อตอนขับรถมานะครับ ก็เป็นโอ้เรื่องงานยามดีเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณอ่าพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อนะครับที่เมตตาพวกเรานะครับ ขอบขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกดติดตามนะครับ บางคนก็ช่วยรับชมโฆษณาให้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ดีใจครับ ดีใจที่มีคนเมตตาพวกเราเนาะนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะเดินทางไปประมาณ ประมาณแปด แปดโมง
ไปตอนเช้าแหล้วเจ็ดโมงกว่ามืดสิ
แปด ออกความติวนะ
เออ
จะประมาณอืมแปดโมงบางคนประมาณเก้าโมงแหละเก้าโมงครึ่งไปซื้อของกันนานจะเบิดมือพรุ่งนี้น่าทั้งวันโรงงานกระชาติเนาะเนาะอยู่มุงเนาะ
บอกไม่ได้บอก
เราเริ่มแต่ปุ่นละแต่มือเขาไปแล้ว
โอ้เออ
อ่ะทุกคนนะครับซึ่งเสียพออยู่เลยอ่ะก็นะฮะแสดงความยินดีกับพี่นุนาด้วยนะครับ ก็ขอให้พี่นุนามีความสุขมากๆเลยเด้อนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เบลก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ครูติ๋วด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ